ครับผมก็ วันนี้ เปลี่ยนรูปแบบการทำวิดีโอบ้างนะครับผมวันนี้ขออนุญาตไม่รีวิวน้ำหอมนะครับแต่ว่าขออนุญาตทำอย่างอื่นนะครับที่ว่าปกติก่อนหน้านี้เราไม่เคยทำก็คือวันก่อนเนี่ยผมได้ซื้อน้ำหอมมานะครับผมและสั่งพ่อค้าว่า ขอเป็นกลิ่นที่เป็นแนว sandalwood อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีนี้พอเราได้น้ำหอมมาเนี่ย คือด้วยกับการที่ผมซื้อราคาถูกด้วยแหละพอ กลิ่นน้ำหอมที่เป็นราคาถูกเนี่ยมันจะ linear linear ก็คือว่ากลิ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยพัฒนาแบบ ไม่ค่อยได้เปลี่ยน ตอนต้นกลิ่นอย่างนึงตอน กลางกลิ่นอย่างนึงแล้วตอน base note กลิ่นอย่างนึงอะไรเงี้ยมันจะไม่พัฒนาแบบน้ำหอมที่ว่าน้ำหอมอาจจะเป็น niche นะครับทีเนี้ยพอเราใช้ไปมันก็จะเบื่อง่ายนะครับผมกลิ่นมันจะ linear มันจะค้างอยู่อย่างนั้นแหละกลิ่นยังไงเป็น sandalwood มันก็ sandalwood อยู่อย่างนั้นแหละครับทีเนี้ย เมื่อเราเบื่อเราทำยังไงนะครับผมก็ขออนุญาตจะเล่นอะไรสนุกสนุกนิดนึงนะครับโดยการที่ว่าจะเอาหัวน้ำหอมอาหรับบางอย่างนะครับมาใส่ผสมกับน้ำหอมตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ สร้างลูกเล่นให้กับตัวมันนิดนึงนะครับผมทีนี้ระหว่างทำเนี่ย ก็ ขออนุญาตพูดถึงหน่อยนะครับว่าคือทำไมคนอาหรับเนี่ย ถึงตัวหอมกันทำไมคนอาหรับถึงตัวหอมทำไมคนอาหรับถึงชอบอูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมแกะมาก่อนนะครับผมนี่ หมุนก่อนตัวนี้เขาดีอย่างคือเขาให้ฝาที่ว่าสามารถแกะออกมาได้นะครับผม ฝาสามารถแกะออกมาได้นะครับ ทีนี้ ผมขออนุญาตนะครับเติม กลิ่น หนึ่งนะครับผม ที่จะเป็นกลิ่นที่จะช่วย เพิ่มสีสันให้กับตัวนี้ครับก็คือกลิ่นแนว ที่เป็นถุงมือยางนะครับผม ขออนุญาตเติมกลิ่นนี้ ไปหน่อยนะครับให้ตัวน้ำหอมเรานะครับคือจาก sandalwood เนี่ย ที่ว่าเป็นกลิ่น ไม้กลิ่นอะไรเนี่ยขออนุญาตเติมกลิ่นที่เป็น กลิ่นหวานๆลงไปหน่อยนะครับผมสัก 2-3 หยด โอเค ต่อมานะครับต่อมา ไม่พอนะครับไม่พอ แต่ก่อนเดี๋ยวเขย่าก่อนเขย่าก่อน เขย่าก่อน ผมเหลือบไปเห็นน้ำหอม ของน้องผมนะครับซึ่งเป็นก้นขวดแล้วนะครับผมเป็นก้นขวดของน้ำหอมกลิ่น อูดนะครับ Royal Oud จากมิตรนะครับผม ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าหอมมากเลยขออนุญาตใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับเหลือก้นขวดแล้วนะครับทำยังไงดี เติมไป เพิ่มความเข้มข้นข้างใน ปึ๊บเขย่านิดนึง เขย่านิดนึง โอเค แล้วก็ มาเทใส่ขวดของเรานะครับ <laughs> ให้มั่วไปเลยนะครับ ให้มั่วไปเลย sandalwood กับ oud เนี่ย ก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมไม่ได้ห่างกันมาก สามารถนำมาเติม แล้วก็ใช้ด้วยกันได้นะครับผมนี่เติมอูดลงไปนิดนึงนะครับผม เติมอูดไปนิดนึงโอเค ทีนี้นะครับ เอาไงดีอ่ะต่อไป นะครับผมขออนุญาต นะครับ เติม ตัวนี้ไปอีกหน่อยหนึ่งเติมตัวนี้ไปหน่อยหนึ่งเพิ่มความหวานนะครับผมเพราะว่ากลิ่นไม้เนี่ยมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ นี่โอเค เรียบร้อยนะครับผมนี่ ให้มั่วให้นัวไปหมดนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเขย่าก่อนนะครับ เขย่าเพื่อให้ ตัวน้ำมันเนี่ยของน้ำหอมเนี่ย มันเซตตัวก่อนนะครับผมนี่ มันจะมีน้ำมันอยู่นะครับให้มันเซตตัวก่อนนะครับระหว่างนี้ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่า ทำไมคนอาหรับตัวหอมนะครับเพราะว่าคือ คนอาหรับอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะว่าเขาทำไมเขาถึงชอบใช้อูดชอบใช้อะไรเพราะว่าเรื่อง กลิ่นหอมเนี่ยเรื่องกลิ่นหอมต่างๆเนี่ยมันอยู่คู่กับสังคมอาหรับมาอย่างยาวนานนะครับเพราะว่าคือเรื่องพวกนี้มันมาพร้อมกับศาสนาอิสลามนะครับซึ่งเป็นศาสนาหลักของชาวอาหรับอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบกันนะครับผม ก็ตามหลักอิสลามแล้วเนี่ยเขามักจะส่งเสริมให้คนในศาสนาเนี่ย มีรักษาความสะอาดนะครับทีนี้เรื่องพอเรื่องความสะอาดเนี่ย เหมือนกับเราสะอาดเนี่ยสิ่งที่มักจะมาคู่กับความสะอาดก็คือกลิ่นที่ดีด้วยนะครับผมฉะนั้นศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ยคือศาสดามุฮัมมัดเนี่ยก็แนะนำนะครับให้ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย ประดับประดาร่างกายให้มีกลิ่นหอมนะครับเฉพาะผู้ชายนะครับ ดังนั้นนะครับ ท่านศาสดาใช้ว่าคือของขวัญเนี่ยถ้ามีคนให้มาเนี่ย มี3อย่างที่ไม่ควรปฏิเสธเลยคือ1คือน้ำหอม2คือหมอนนะครับเวลาเราจะนอนจะนั่งใช่ไหมครับ3คือนมนะครับ3อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสดามุฮัมมัดเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรปฏิเสธนะครับถ้ามีใครให้นะครับน้ำหอมเนี่ย ต่อมานะครับผมเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นน้ำหอมที่มัน เกี่ยวกับศาสนาอิสลามอีกเรื่องนึงก็คือเวลาหลักปฏิบัติหนึ่งที่มุสลิมทุกคนจะต้องทำเนี่ยก็คือการถือศีลอดนะครับทีนี้เวลาถือศีลอดเนี่ยเมื่อเราไม่ได้กินอะไรเข้าไปเนี่ย ทำไมครับกลิ่นปากเราก็จะมีกลิ่นใช่ไหม ทีเนี้ยคนที่ถือศีลอดเนี่ยเขาจะมักจะอายที่จะพูดกับใครเพราะว่ากลิ่นปากเนี่ยจะมีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่ใช่ไหมครับผมทีนี้แต่ท่านนบีนะ ศาสดามุฮัมมัดเนี่ยบอกว่ากลิ่นปากของเราเนี่ยไม่ต้องอายนะครับเพราะว่าณที่พระเจ้าและที่อัลลอฮ์เนี่ยคือกลิ่นปากของเราเนี่ยจะเหมือนกับ กลิ่นชะมดเชียงเลยนะครับใครที่ใช้น้ำหอมจะพอจะได้ยินมาบ้างใช่ไหมครับชะมดเชียงชะมดเช็ดนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า civet นะครับผม civet หรือ civet นะครับ ก็คือ ชะมดเนี่ย มันจะมีต่อมตัวหนึ่งนะครับผมที่เอาไว้ล่อเวลาจะผสมพันธุ์อย่างเงี้ยครับทีนี้เวลามันได้ถึงเวลามันเนี่ยมันก็จะไปเช็ดไปตามต้นไม้คนก็จะไปเอาตัวนั้นนะมาสกัดเป็นน้ำหอมเป็นตัวตึงกลิ่นชั้นดีนะครับผมนี่ศาสนาอิสลามบอกว่าณที่พระเจ้าและที่อัลลอฮ์เนี่ย กลิ่นปากของคนที่ถือศีลอดที่ว่าที่ว่าในโลกเนี่ยมันจะเหม็นเนี่ยแต่ว่าณที่พระเจ้าที่อัลลอฮ์เนี่ยมันจะหอมมากๆเลยนะครับเหมือนดังชะมดเชียงนะครับ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องคนอาหรับอีกรอบหนึ่งนะครับคือวัฒนธรรมของคนอาหรับเนี่ย คือเมื่อเราไปบ้านเขาเนี่ยเขาจะ เอา เป็นอาหรับอ่าวนะครับอาหรับอ่าวที่บอกว่าก็คือตรงอ่าวอาหรับนะครับที่ว่าแถบมีคูเวตซาอุดูไบอะไรพวกนี้ไม่นับพวกอียิปต์พวก โมร็อกโกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนั้นวัฒนธรรมจะต่างกับอาหรับอ่าวพอสมควรนะครับพวกนั้นจะวัฒนธรรมคล้ายๆกับยุโรปนะครับแต่อาหรับอ่าวเนี่ยจะมีวัฒนธรรมเฉพาะตัวในเรื่องน้ำหอมนะครับคือถ้าเราไปบ้านเขาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาจะเอามารับเราเลยก็คือการจุดเครื่องหอมนะครับโดยการที่เขาจะเอา ถ่านเนี่ยจุดไฟนะครับถ่านจุดไฟให้พอ ถ่านร้อนนะครับทีนี้เขาจะเอา ไม้หอมที่ชุบน้ำมันหอมนะครับหรือภาษาอาหรับเขาเรียกว่าบะคูดนะครับบะคูด เอาไปวาง บนถ่านที่ร้อนนะครับทีนี้มันก็จะกระจายกลิ่นหอมออกมานะครับผมแล้วเราก็จะเอาเสื้อไปซุกเอาหน้าไปซุกนะครับให้หน้าเราหอมผมเราหอมรวมถึงตัวเราก็จะหอมด้วยนะครับแต่ถ้าบ้านไหนรวยหน่อยนะครับผมเขาก็จะจุดอูดมาให้นะครับเขาจะจุดอูดมาให้เลยนะครับซึ่งอูดเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าแทบจะเป็นวัตถุดิบหนึ่งที่แพงที่สุดสำหรับวงการน้ำหอมเลยนะครับผม 90% ของอูดที่ผลิตทั่วโลกเนี่ยครับ ถูกใช้ในประเทศอาหรับและก็ ความภูมิใจได้อย่างว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ มีอูดเนี่ยที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับอูดคุณภาพดีมีอยู่2ที่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไทยกัมพูชาหรือว่าอินโดนีเซียนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งคืออินเดียนะครับคือกลิ่นทางฝั่งไทยเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่คุณภาพมากกว่านะครับผมเพราะว่าเป็นป่าร้อนชื้นนะครับแล้วก็คือเหมาะกับการ เกิดตัวไม้กฤษณานะครับผม ทีนี้อูด คืออะไรนะครับอูดคือไม้ต้นไม้กฤษณาที่เกิดราชนิดหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยคือการเกิดในธรรมชาติเนี่ยยากแล้วครับเพราะว่าเรา ไอการใช้อูดเนี่ยมันมีมาหลายพันปีแล้วไอตัวอูดไม้กฤษณาธรรมชาติที่จะเกิดเชื้อราเนี่ยมันยากมากที่จะหาเพราะว่าแทบจะหมดลงไปโดนโค่นไปหมดแล้วทีเนี้ยเขาปลูกกันเป็นฟาร์มเลยก็คือปลูกไม้กฤษณาแล้วก็ถึงเวลาก็คือเจาะต้นไม้แล้วก็ฉีดตัวเชื้อราตัวเนี้ยให้ต้นไม้มันติดเชื้อ มนุษย์เราก็ช่วยให้มันเกิดปฏิกิริยานี้นะครับไม่ให้เกิดตามธรรมชาติและเพราะมันยากและใช้เวลานานใช่ไหมครับ นั่นแหละครับไม้กฤษณาบ้านเรามีคุณภาพแล้วก็มีกลิ่นที่เฉพาะตัวต่างจากไม้กฤษณาอินเดียพอสมควรเลยนะครับผม คนอาหรับหลายๆประเทศเนี่ยก็จะชอบมาประเทศไทยนะครับมาลองไม้กฤษณาเรานะครับผมมาเดี๋ยวเราลองฉีดน้ำหอมเล่นกันดีกว่านะครับไหนๆเราก็ทำแล้ว นะครับ ปึ๊บ โอเค โอเค น้ำหอมเราดูมีเอกลักษณ์ขึ้นเยอะเลยนะครับผม เป็นกลิ่น sandalwood มานะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นหวานมานะครับ แล้วก็มีกลิ่น oud ที่เราเติมไปเมื่อกี้นิดหน่อยแซมมานะครับผมแต่กลิ่นหลักของเราก็ยังเป็น sandalwood อยู่ แต่ที่นี่เป็น sandalwood ที่หวานขึ้นนะครับผม โอเค วันนี้คลิปเหมือนจะเริ่มยาวแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้นะครับผม ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ชอบไม่ชอบยังไง ก็เขียนไปบอกได้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย อยากจะอ่านเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับ ให้ขวดสวยหน่อย โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกันขอบคุณครับ